ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมหมูด้งนะผมในคลิปนี้เนาะผมก็จะมารีวิวตัวละคร Mythic ตัวใหม่ที่มีการเข้ามาในอัปเดต 6.5 นะครับผมของ AnimeRangerX เนาะนั่นคือตัว Spirit Queen นะทุกคนหรือว่าตัว Lucy จาก Fairy Tail นั่นเองนะครับผมโดย Lucy เนี่ยก็เป็นตัวระดับ Mythic ตัวใหม่นะผมที่เข้ามาในอัปเดต 6.5 เนาะซึ่งวิธีการหา Lucy นะผมก็เป็นวิธีเดียวกันกับตัวของนัตสึเลยนะทุกคนหรือว่าหลายๆตัวเนาะก็คือหาได้จากตัว Portal Adventure นะครับผมนี่นะอยู่ที่ 5% นะผมรวมถึงของ EVO ด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัวกุญแจ Celestial Key อันนี้เนาะในการได้ใช้ EVO ของตัว Lucy นะครับผมก็มีโอกาสรับเหมือนกัน 10% หรือว่ากุญแจเนี่ยหาได้จากตัวAdventure Mode เหมือนกันนะทุกคนก็จะอยู่ที่ 1% ปะ1%เท่ากันนะทุกคนสำหรับตัวกุญแจของ EVO นะก็ประมาณนี้นะผมในส่วนของวิธีการหาแล้วก็วิธี EVO ของตัว Lucy เนาะอ่ะมาดูในส่วนของวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ Lucy เนี่ยผมเนี่ยไปทำ stat ไว้เป็นโอบวกทุกช่องเลยแล้วก็ในส่วนของการโจมตีเนี่ยก็เป็นการโจมตีเวทเนาะก็ซึ่งรู้สึกว่าในตัวละครของรอบนี้จะเป็นการโจมตีเวทแทบจะทุกตัวเนาะเพราะว่าเหมือนในเรื่องเขาจะเป็นการใช้พลังเวทใช่ไหมครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ buff เนี่ยผมไปกดมาได้เป็น 0.1 บวกกับ Horizon นะทุกคนก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะขนาดนั้นนะผมมันเป็น buff คู่ที่แบบว่าไม่ได้เจ๋งแจ๋วอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วก็ในส่วนของตัว Lucy เนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับผมว่า passive มันเป็นยังไงนะอาจจะไม่ได้บอกกับ buff 0.1 ก็ได้นะผมอ่ะประมาณนี้นะผมในส่วนของวิวเนาะต่อไปเดี๋ยวเราไปดู passive ของ Lucy กันนะผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม
และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านดีๆ ลองไปที่ DDEED SHOP ได้เลยครับ บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ และ gift game pass อีกด้วย
มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ passive ของ Lucy กันนะผมว่าจะมีอะไรบ้างเนาะปุ๊บโอ้โหค่อนข้างยาวทุกคนแล้วก็มีทั้งหมด3อันเนาะอ่ะมาดูกันที่ passive แรกของ Lucy ครับผมก็คือเมื่อ Lucy นะผมโจมตีสำเร็จนะผมจะได้รับตัวStellar Charge นะทุกคน1หน่วยนะผมทุกๆ10วินาทีสูงสุดเนี่ย5หน่วยครับแล้วก็ขณะที่มี5หน่วยใช่ไหมทุกคนการโจมตีพื้นฐานเนี่ยมีโอกาส 10% นะผมที่จะตีเบิ้ลนั่นเองนะครับผมก็คือตี2ครั้งนั่นแหละครับสำหรับตัว Lucy เนาะแล้วก็ passive ที่2นะผมก็คือการโจมตีพื้นฐานนะผมจะสร้างตัวอ่านว่าอะไร Celestial Energy เหรอผมอาจจะอ่านผิดอ่านถูกขออภัยทุกคน Celestial Energy แล้วผม5หน่วยเนาะเมื่อสะสมครบ100หน่วยนะผม skill ถัดไปและอ๋อ skill ถัดไปของตัว Lucy นะผมจะได้รับการเสริมพลังนะผมทำให้ damage เพิ่มขึ้น 100% และใส่ตัว Starlight Mask ให้กับศัตรูด้วยนะทุกคนซึ่ง Starlight Mask นะผมก็คือ ศัตรูเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้น 15% นะครับผมแล้วก็ค่าพลังพิเศษหรือว่าในส่วนของตัวSPD หรือว่าตัว Attack Cooldown เนี่ยของ unit ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะทุกคนก็คือมอนเนี่ยจะโดนเป็น debuff นะผมเพิ่มขึ้น 25% แล้วก็ลด damage ที่ศัตรูทำได้ลงอีก 50% นะทุกคนอุ้ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับผมสำหรับตัวของ Lucy เนาะสำหรับ passive ตรงนี้เนาะต่อมาก็คือถ้าศัตรูติดเครื่องหมายนี้นะผมตุยนะผมจะคืนพลัง50หน่วยให้ด้วยเนาะอุ้ยถือว่าเจ๋งแจ๋วนะทุกคนแปลว่า Lucy เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะผมสำหรับ passive 2เนาะที่เอามาแปะ debuff ทำให้มอนเนี่ยโดน damage แรงขึ้นแล้วก็ลด speed มอนด้วยแถมทำให้มอนเนี่ย ทำ damage ได้น้อยขึ้น 50%นะทุกคน อาจจะเป็น key หลักในการใช้ในการลงพวกบอสอีเวนต์หรืออะไรอย่างนี้ในอนาคตนะทุกคนสำหรับตัว Lucy เนาะอ่ะมาในส่วน passive สุดท้ายนะทุกคน passive ที่3นะผมก็คือทุกๆ 30 วินาทีนะผมจะสุ่มตัว อะไรอะ Zodiac เหรอ Zodiac อ่านว่าอะไรเอ่ย Zodiac Spirit Astral Dress อะไรสักอย่างนะทุกคนเออผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะผมหนึ่งแบบนะทุกคนโดยแต่ละแบบเนี่ยจะให้ buff แต่ละเฉพาะไม่เหมือนกันนะทุกคนอ่ะอันดับแรกนะทุกคน buff แรกเนาะก็คือจะ heal เพื่อนๆนะผมในระยะเนาะ 15%นะผมใช้ได้ครั้งเดียวต่อการสลับด้วยนะทุกคนเออ ต่อมาต่อไปก็คือต่อมานะผมก็คือจะอะไรวะ ลบ 20% นะผม damage ที่ได้รับแล้วผมระหว่างที่อยู่ในฟอร์มนี้นะทุกคนก็คือ ลด damage 20%ที่ได้รับเนี่ยโดยเขาบอกวงเล็บว่าเฉพาะตัวเองนะทุกคนแปลว่าอันนี้คือจะเป็นแค่ Lucy คนเดียวนะผมที่จะลด damage ที่ได้รับเนาะเพื่อนๆจะไม่ได้นะครับผม ต่อมาอันที่3คนก็คือลด 25% damage ที่ได้รับเป็นเวลา 10 วินาทีเฉพาะตัวเองเช่นกันนะทุกคนเออ อันนี้ก็เหมือนกันนะผมก็คือลด damage ที่ได้รับเนาะโอเคครับผมประมาณนี้นะ ใช่ไหมเป็นลด damage ที่ได้รับหรือเปล่าผมขออ่านอีกทีนึงนะทุกคนเพราะว่าบางทีแล้วมันแปลผิดๆถูกๆนะทุกคน อ๋อโอเคทุกคนเปลี่ยนใหม่ทุกคนมันไม่ใช่ลด 25% นะผมมันเป็นบวก 25% damage นะผมที่ได้รับเป็นเวลา 10 วินาทีนะทุกคนก็คือเพิ่ม damage ของ Lucy นะผม 25% เนาะก็คือ Lucy เนี่ยจะ buff แค่ตัวเองนะผมในส่วนของ 25% ตรงนี้นะครับผมต่อมาคือ บวก 50% ability damage นะผม ในการใช้ skill ครั้งถัดไปก็ใช้กับตัวเองเหมือนกันนะผม แล้วก็ต่อมาคือบวก 15% SPA หรือว่า Attack Cooldown นะผมและ 15% อัตรา Critical นะผม ให้กับตัวเองอีกแล้วนะผม ออกมาคือ 10% Damage Critical นะผมให้กับทุกคนในระยะอันนี้คือ buff ให้เพื่อนๆแล้วนะครับผมโอเคต่อมาอันสุดท้ายทุกคนจะเป็นอันสุดท้ายนะของการสลับอันนี้นะทุกคนก็คือบวก stat อะไรเนี่ยบวก3บวก 30% ค่า stat หลักนะผมก็คือ HP Damage ระยะแล้วก็ speed นะผมให้กับทุกคนในระยะในขณะที่อยู่ในร่างนี้นะอุ้ย โอเคแปลว่าตัว Lucy เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า Lucy เนาะน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเหมาะกับ buff dupe หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่า Lucy เนี่ยมี limit spawn อยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคนถ้ามี limit spawn อยู่ที่3ตัวหรือว่า2หรือว่า1ตัวเนี่ย buff dupe ผมว่าน่าสนใจกับการที่ passive 2เอามาแปะตัว damage ให้แรงขึ้นกับทำให้ได้ buff เร็วขึ้นด้วยนะกับตัว passive ที่3เนาะอันนี้น่าสนใจนะทุกคนนี้น่าค่อนข้างน่าสนใจครับแต่ว่า passive ที่3เนี่ยมันเป็นการนับทุกๆ30วินาทีเนาะมันจะสลับไปเรื่อยๆนะผมไม่ใช่เป็นการโจมตีหรืออะไรนี้นะแปลว่าอันที่มีโอกาสเป็นไปได้สุดเลยคือ passive ที่2นะผมที่จะทำให้เหมาะกับ buff dupe เนาะสำหรับตัว Lucy นะผมแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้มี reroll เหลืออะไรเงี้ยก็จริงๆใช้เป็น buff 0.1 ก็คงจะได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าในกรณีอย่างนี้นะ เป็น buff dupe น่าจะโอเคกว่านะผมเพราะว่า ตัวละครหลาย ๆ ตัวนะผมที่มีการแปะในเรื่องของการที่ทำให้มอนโดน damage แรงขึ้น แล้วก็ในส่วนของการที่แบบว่า basic attack อะไรเงี้ยทุกคน ส่วนมากจะเหมาะกับ buff dupe นะผมเพราะว่ามันจะเก็บ stack ตรงนี้ได้เร็วขึ้นเนาะอ่ะประมาณนี้นะคนในส่วนของ passive ของ Lucy นะผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Detail All นะผมว่าจะเป็นยังไงนะ ในส่วนของ Detail All ของ Lucy นะผมก็ท่าของ Lucy นี่เฮ้ย Lucy เนี่ยจะเป็น DY นะผม ลิ้นพันนิดนึงนะทุกคน ส่วน Ability Damage เนี่ยจะคูณอยู่ที่ 400%นะผมหรือว่า base เลยก็คือ 211,000 นะผม แล้วก็ Ability Cooldown เนี่ยอยู่ที่ 21.3 วินะครับ แล้วก็ค่าแม่นเนี่ยอยู่ที่ 80%ในส่วนของ cost นะครับผมอยู่ที่1,750 นะครับผม limit spawn อยู่ที่ 2 ตัวนะทุกคน ถ้าเป็น 2 ตัวอย่างนี้ผมแนะนำว่าเป็น buff Capitalist เนาะ buff Capitalist น่าจะคุ้มกว่า buff dupe นะทุกคน เพราะว่า ถ้าอย่างน้อยมี Capitalist เนี่ยจะได้ทั้งหมด 3 ตัวนะผม ประมาณนี้นะในส่วนของ Lucy นะทุกคน แล้วก็ send cooldown อยู่ที่ 25 วินะผม ต่อมาในส่วนของ Extra Stat ครับผมก็คือ crit rate เนี่ยที่ 10% crit damage 25%หลบหลีก 30%แล้วก็ต้าน skill 20%นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะผมในส่วนของ Detail ของ Lucy เนาะก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะผมแล้วก็ในส่วนของ Stat เนี่ยก็เฉยๆนะผมในส่วนของ Ability Damage อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่า Lucy ดูจะเป็นตัว sup ซะมากกว่านะผมประมาณนี้มาดูดีกว่าว่า Lucy เนี่ยมี cost หรือเปล่า ซึ่งไม่ได้คาดหวังนะครับก็ไม่มีจริงๆด้วยนะผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูgameplay รีวิวของตัว Lucy กันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวแต่ไปเจอกันในเกมครับโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ gameplay รีวิวตัว Lucy กันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะมา เรียกออกมาก่อนเลยมาดูในส่วนของ stat เริ่มต้นของ Lucy นะผมก็คือเลือดเนี่ยอยู่ที่ 59,000นะผม damage อยู่ที่ 42,000เนาะ cooldown 2.8 วิครับ ability damage 211,000 ability cooldown 21.3 วิระยะ 22.1 แล้วก็ speed 2.9 นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันแรกของ Lucy กันดีกว่า โอ้เป็นเหมือนการเรียกเหมือนอะไรอะเป็นแสงลงมาเหรอทุกคน เหมือนจะเป็นการเรียกแสงลงมาจากข้างบนนะผมในแอนิเมชันของขั้นแรกเนาะนี่บวก damage 25%นะทุกคนน่าจะเป็น skill ของเขานะ passive นี่ประมาณนี้นะผมแอนิเมชันแรกเนาะ มาเรามาอัพ Lucy กันดีกว่า Lucy นะผมอัพขั้นแรกใช้เงิน 3,000 ครับอัพไป ขั้นที่ 2 ใช้เงิน 4,750 ครับ ขั้นที่ 3 7,250 ครับ แล้วขั้นที่ 4นะผมใช้เงิน 7,000 เอ้ยใช้เงิน 9,750 แล้วก็จะได้ตัวอะไรเนี่ย อูราโนะอะไรเนี่ยเมโทเรียเหรออ่านว่าอะไรอ่ะไม่อ่านแล้วกันทุกคนอ่ะอ่านไปแล้วด้วยนะประเด็นนะอ่ะอัพไป ปุ๊บ แอนิเมชันเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อย เปลี่ยนเป็นเหมือนอารมณ์แบบเสกเป็นลูกแก้วพลังงานแล้วทุกคนลูกแก้วพลังงานเป็นแสงๆแล้วก็ปล่อยไปใส่ศัตรูนั่นนี่ปาไปข้างหน้าปึ้มแล้วก็ทุกคนตะกี้ถ้าสังเกตแล้วทุกคนจะเห็นว่า ตัวของเนี่ยบอสตัวนี้มันโดน buff ด้วยนะทุกคนมันโดนแบบลด damage ด้วยนะเมื่อกี้นะถ้าทุกคนสังเกตนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ slow ให้อีกทีหนึ่งก็ได้นะทุกคนที่แบบว่าเขาโดนลดตัวนี่นะทุกคนลด attack cooldown เนาะไม่ใช่เพิ่ม attack cooldown แล้วก็ลด damage ที่ตัวเองได้รับเนาะอ่ะประมาณนี้นะผมต่อมาอัพไปต่อเลยก็ขั้นที่5นะผมใช้เงิน 11,250 นะผมอ่ะอัพไปปุ๊บโอเคเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอ่ะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะลองขาย Lucy ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรียกมาใหม่แล้วกันนะทุกคนอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้มา ตอนนี้นะผมในส่วนของ stat ตอนอัพเต็มของ Lucy นะผมก็คือ HP อยู่ที่ 380,000ครับ damage อยู่ที่ 250,000 cooldown 2.5 Ability Damage อยู่ที่ 1,270,000ทุกคน Ability Cooldown 21.3 ครับ ระยะอยู่ที่ 48.6 แล้วก็ speed 3.6 นะครับผม อันนี้คืออาจจะรวมกับตัว passive ของ Lucy ไปแล้วด้วยเนาะ เออ อันนี้ทุกคนเห็นปะมีการแบบ buff ขึ้นเรื่อยๆเนาะอะไรอย่างงี้นะผม อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของตัว passive ของ Lucy นะผม แล้วก็Starlight Charge อันนี้เนาะ Basic Attack นะผมมีโอกาสที่จะตีเบิ้ลด้วยเนาะ อันนี้ทุกคนเห็นปะนี่มีขึ้นแล้วนะผมเมื่อกี้นะ เมื่อกี้มีขึ้นแล้วนะผมนี่นะ Attack Cooldown เพิ่ม 25%แล้วก็ลด damage 50%นะผมเป็นเวลา 15 วินะผม แล้วก็นี่เขาก็จะรีมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมลองเรียกพวกนักสืบกับเอลซ่ามาก่อน อ่ะ เรียก 2 คนนั้นออกมาด้วยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า passive ที่ 3 เนี่ยจะทำงานตอนไหนเนาะ ซึ่งมันจะรีไปเรื่อยๆนะทุกคน ดูทรงแล้วก็น่าจะรีไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้อยู่ที่ตัวนี้ละ 25 damage นะทุกคน เพื่อนๆจะได้รับแค่ไม่กี่อย่างเนาะ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ ในส่วนของอันสุดท้ายเลยเนี่ยที่เพิ่มแบบ stat หลักให้เพื่อนๆ 30%เลยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะทุกคน เอาจริงค่อนข้างเยอะนะ เออสำหรับ 30%นะผม ถึงแม้ว่าจะเป็นค่าหลักๆ พวกแบบ damage HP อะไรอย่างนี้แต่ก็โอเคแล้วแหละครับ3ค่า4ค่าหลักนี้เนาะนี่เมื่อกี้เห็นไหมครับทุกคน buff ขึ้นมาให้แล้วเนาะ นี่ นี่เป็นไงคน buff ให้เพื่อนๆขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของการรีวิวตัว Lucy เนาะเพราะว่าไม่ได้มีอะไรมากนะเพราะว่าตัวเธอเป็นค่อนข้างที่จะเป็น support อะไรอย่างนี้เนาะงั้นเดี๋ยวเราตัดเข้าสู่ช่วงสรุปกันเลยแล้วกันนะผมสำหรับตัว Lucy นะผมเดี๋ยวแต่จะไปสู่ช่วงสรุปครับผมเจอกันโอเคทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการรีวิวตัว Lucy เนาะก็สรุปเลยแล้วกันนะผมก็คือ Lucy เนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัว support แบบเต็มสูบเลยนะผมซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนาะก็ buff ที่ใช้ได้สำหรับ Lucy นะผมก็ถ้าสมมุติว่าเราได้ duplicate มาก็ใช้เป็น dupe ก็ได้ครับหรือว่าจริงๆแล้วแนะนำสุดคือน่าจะเป็นตัว Capitalist เนาะเพราะว่าเขา limit spawn อยู่ที่ 2 ตัวทุกคนถ้าได้ Capitalist มาก็จะเรียก Lucy ออกมาได้ทั้งหมด 3 ตัวเนาะแล้วก็มีการลดคอร์สอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคนในส่วนของนิ้วของ Lucy เนาะก็คงจะต้องเป็นนาฬิกาฟ้านะทุกคนแล้วก็ในส่วนของหอกก็ ไม่ใช่ในส่วนของอาวุธเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของหอก Trident หรือว่าถ้าไม่มีก็อาจจะต้องเป็นอาวุธอะไรก็ได้ผมที่เป็นการลด Attack Cooldown ตรงนี้ลงเนาะถ้าใครมีดาบแครอทก็ใส่ดาบแครอทครับมีใครมี Trident ก็ใส่ Trident ครับหรือว่า ถ้าใครไม่มีก็ไป craft ตัวดาบที่อยู่ใน อัปเกรดมั้งผมจำชื่อดาบไม่ได้ทุกคนน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะแป๊บนึงผมดูให้ อ่ะอันนี้นะทุกคนที่มีการลด Attack Cooldown ถึง 10% เลยเนาะแต่ว่าจะลด damage เนาะซึ่งเราก็ไม่ได้หวัง damage จาก Lucy อยู่แล้วนะผมเราจะเน้นเอา passive ของเขาซะมากกว่านะผมอ่ะประมาณนี้นะในส่วนของ Lucy นะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่เป็น sup ที่ดีนะผม น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอามาแทนลิงแดงได้นะผมเพราะว่ามีการเพิ่มของตัว Damage Taken นะทุกคนหรือว่า ทำให้มอนเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 15% นะผมก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ถ้าไม่มีลิงแดงก็สามารถใช้ Lucy แทนได้นะผมหรือว่าถ้าไม่มีโจโรโน่ก็ใช้ตัว Lucy ได้นะผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแถม buff เพื่อนๆได้ด้วยเนาะอีก 30% นะผมทุกๆ30วิเนาะเนี่ยแบบ30วิรีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบมัน buff เพื่อนได้อีก 30% ด้วยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะผมสำหรับ Lucy เนาะก็ควรค่าแก่การเก็บเป็นอย่างยิ่งนะผม Lucy นะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนในส่วนของการรีวิว Lucy นะผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะผมสำหรับตัว Lucy เนาะแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะทำรีวิว1นาทีออกมาให้แน่นอนนะผมสำหรับตัว Lucy นะเพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ในส่วนของการรีวิวตัว Lucy นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกัน